โอ้โหถือได้ว่าบรรยากาศบนล็อกในเจียวจ้าวเลยนะ บนล็อกนี่เจียวจ้าวเลยนะ จบกันไปแล้วนะครับสำหรับคู่ที่สองของรายการมวยมันวันศุกร์วันศุกร์ที่สิบเก้ามีนาคม ระหว่างโฟวิวศิษย์เจริญทรัพย์กับอองซานเพชรยินดีอะคาเดมี่ กรรมการรวบรวมใบคะแนนที่สอง รวบรวมใบคะแนนใบที่สามแล้วก็หันไปชูมือให้กับ โฟวิวโอ้ สุดยอดโอ้โห โอ้โหถือว่า บรรยากาศหลังเกมถือว่าตอนนี้ นี่แหละครับสำหรับผู้ชนะ
ตามสายตาอาจารย์ตามอาวุธมวยอย่างนี้แน่นอนถูกต้องถูกต้องอาจารย์สวยงาม
นี่ฮะก็สำหรับโฟวิว ขึ้นไปด้านบนขึ้นไปด้านบนรับอาชีพด้านบน นี่นี่นี่ นี่นี่นี่อันนี้ก่อนนี่ก่อน นี่ โฟวิวได้รับอาชีพนะโอ้โหออกอาวุธได้ชัดเจน นะโอ้โห โอ้โห มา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  อ่านี่พี่มิตรนครมอบอาชีพให้อีกด้วยนะ โอ้โหนี่ต่อยว่าสม ไม่เป็นไร โอ้โหนี่ได้รับอาชีพที่สองคนเลยนะ แต่เดี๋ยวผมจะเช็คให้ว่ารับอาชีพได้เท่าไหร่นะ ก็ยังมีอีกนะมีอาชีพอีกอีกนะ เดี๋ยวเดี๋ยวตามตามโฟวิวไป
โอ้โหคู่ที่สองนี่สุดมันเลยนะครับแปดหนึ่งนะช้างศึกอาจารย์ตรงนี้เชิญ เสียงของ
เดี๋ยวตามไปตามไปมีอาชีพอีกหลายเลย
แค่สองก็มานะแค่สอง
แป๊บนึงนะเดี๋ยวเดี๋ยวเขาเคลียร์ให้
เร็วๆนี้ครับ มันเหลือเกินครับสองคู่ผ่านไปนี่ไม่สร้างความผิดหวังให้กับแฟนมวยที่สนามมวยรังสิตแล้วก็หน้าจอช่องชุมชน
นี่นี่ตามไปนะ โอ้โห เราน่าจะไม่ขึ้นไปนะเราอยู่ตรงนี้ดีกว่า
มาดูคู่ที่สามเชื่อว่าจะเร้าใจเพิ่มขึ้นไปอีกครับคุณบอล ที่เร้าใจเพราะว่าอะไรครับคุณออส โอ้เพราะว่าแหมแต่ละคนนี่ก็มีดีกรีเหมือนกัน นะครับ รางวัลพิเศษด้วยใช่ไหมใช่ครับถึงสองแสนบาท
นี่โฟวิวกำลัง โฟวิวศิษย์เจริญทรัพย์นะครับกำลังจะขึ้นไปรับอาชีพโอ้โหนี่
และ และมุมน้ำเงินเนี่ยเพิ่งจะเป็นแชมป์มวยรอบซีพีเม
เป็นรองหลายหนึ่งเหมือนกันนะ
แบบสดๆร้อนๆเลยครับพี่บอล โอ้เอามาดูเลยครับมาดูมุมแดงก่อนนะครับมุมแดงเจ้าของสถิติ
โอ้โหนี่จากพี่ อุดรด้วยนี่
สองครั้งนะครับ
อ่า
นักชกจากจังหวัดมหาสารคาม ขอเสียงปรบมือให้กับ
เดี๋ยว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 
ดาวตั้งสารคาม
นี่ เสียวุฒิเสียวุฒิ อ่า นี่นะครับบรรยากาศหลังเกมก็มีทีมงานพี่ๆเขาโฟวิวนะครับมีทั้งพ่อไอ้มีทั้งแม่นะฮะแล้วก็เทรนเนอร์มา เข้ามาให้กำลังใจ นะฮะอ่ะ
อ่ะน้องใจ
สวัสดีครับน้องชาย
ครับ
เป็นไงบ้างครับอ่าคุยอะไรกับแฟนบอลมวยทางบ้านหน่อยเป็นไงบ้างวันนี้
ก็เอาชนะได้ครับเอาตัวรอดได้เขาอาวุธหนักใหญ่กว่าเรา
เรานี่จังหวะนี้เราจะน่าในลูกไหนไหนไหนลองดิ
ลูกฝีมือครับ
เพราะราคานี่อยู่น้ำเงินตลอดนะ
ครับผม
แล้วเรามาได้จังหวะลูกไหนปลายยกสี่ด้วยไง
ครับเมื่อไปยกสี่ครับเขาเดินเข้าทางแข้งครับ
บิด บิดหันหลังหันหลังกลับมา
ใช่ครับหันหลัง
ราคาก็เลยข้ามมาอยู่ที่เรา
ครับผม
วันนี้พอใจผลงานการชกไหม
พอใจครับแต่ว่ายังอืดไปนิดนึงครับ
เวท เวทนี้เป็นไงบ้างเวทนี้
เวทนี้ใหญ่ไปครับปกติผมต่อยร้อยสิบเอ็ดสอง
อ่า
เวทนี้ร้อยสิบหก
ต้องโหลดลงมา
ใช่ครับ
อ่ะ
ลดไปสองโล
ครับอ่ะขอบคุณใครบ้างวันนี้
ก็ขอบคุณพ่อขอบคุณทีมงานทุกคนครับที่เป็นกำลังใจให้ผมครับขอบคุณนายหัวมิตรด้วยครับ ขอบคุณเจโมสด้วยครับ
วันนี้ได้รับอาชีพเท่าไหร่เนาะ
สามหมื่นครับ
สามหมื่นนะโอเค
ครับผม
โอเคอ่ะพี่คุยนิดหนึ่งเป็นไงวันนี้ลูกศิษย์ข่าว
ถามว่าโควิดตอนนี้นะครับ ระหว่างเทียบปอนด์ต่อปอนด์ สู้ได้ทุกทั่วประเทศนะครับผมปอนด์ต่อปอนด์นะน้ำหนักเดียวกันเวทเดียวกันอะมาเลยครับ
ครับ
โฟวินสู้ได้เสมอครับ
อ่ะฝากครับฝากแฟนคลับติดตามค่ายหน่อย
ไม่มีถอย ไงก็ฝากทีมงานด้วยครับฝากทีมงานช่วยเชียร์โฟวินหน่อยครับโฟวินศิริทรัพย์ผมส่วนผมเองเนี่ยเป็นเทรนเนอร์หมูนิ่ม
ครับ
ครับ
ของสามครับ
โอเคครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับผมขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับขอบคุณครับขอบคุณครับ